สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ เมื่อเราเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ทิศทางข่าวสารมาตรการต่างๆ ก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารมาตรการต่างๆที่สำคัญกันนะครับ ก็จะเริ่มกันที่การที่สวัสดิการแห่งรัฐมีการเลื่อนการประกาศผลออกไปนะครับ มันทำให้ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญก็คือการเตรียมตัวนะครับ ว่าแล้วเราพร้อมหรือยังที่จะฟังการประกาศผลนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตน แล้วก็เตรียมใช้สิทธิ์นะครับ ฉะนั้นเราไปดูการเตรียมตัวกันนะครับ ถือเอาโอกาสนี้มาเตรียมตัวในสิ่งที่เรายังดำเนินการไม่เรียบร้อยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงตอนนี้นะครับ ก็มีในเรื่องของมาตรการที่ยังดำเนินการอยู่ก็คือการจ่ายเงินประกันราคาข้าว ตอนนี้เป็นงวดที่ สิบหก แล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ รวมไปถึงตอนนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่เป็นน้ำท่วมที่อยู่อาศัยนะครับ มีการ วางแผนไว้นะครับ ว่าจะจ่ายอีก สาม งวดติดกันเลยก็คืองวดที่ ห้า งวดที่ หก แล้วก็งวดที่ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แต่ละงวดนั้นเป็นการจ่ายของจังหวัดไหนบ้างนะครับ รวมไปถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมพื้นที่เกษตรกรด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับการประกันราคามันสำปะหลังนะครับ มาแจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของเงินที่จะเข้าในเดือนกุมภาพันธ์นี้กันนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มมีเงินอะไรเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะบัตรใบเก่านะครับ ยังได้ใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับหลายท่านคงจะเห็นข่าว มิจฉาชีพนะครับที่โจรกรรมข้อมูลแล้วก็ดูดเงินออกจากบัญชี วันนี้ผมมีข้อสรุปนะครับ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันการถูกโจรกรรมนะครับ การถูกดูดเงินออกจากบัญชีกันว่าเราควรจะ ระวังอะไรบ้างนะครับ มีข้อควรระวังอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ เราไปดูรายละเอียดของข่าวสารทั้งหมดในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของการประกาศผลสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ล่าสุดนะครับ ย้อนไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการแจ้งออกมาว่าการประกาศผลสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น จะต้องมีการถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลจากหลายหน่วยงานนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์จึงมีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ซึ่งการประกาศเลื่อนในครั้งนี้ไม่ได้มีการกำหนดไว้ว่าเลื่อนไปเป็นวันที่เท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วในเรื่องของการรอฟังผลสวัสดิการแห่งรัฐจึงทำได้แค่รอกระทรวงการคลังอย่างเดียวแล้วนะครับ ว่าจะประกาศออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็เราก็คงต้องตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆเป็นรายวันไปนะครับ นี่คือในเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆนะครับ มีการเลื่อนออกไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เรามาดูในส่วนของตัวเราว่าแล้วเราพร้อมหรือยังเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะตรวจสอบผล ยืนยันตัวตนแล้วก็ใช้สิทธิ์กันนะครับ ฉะนั้นในระหว่างนี้เรามาดูตัวเราเองครับว่าในระหว่างที่เรากำลังรอผล เรามีความพร้อมแค่ไหนแล้วนะครับ มีอยู่สองเรื่องด้วยกันครับ เกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนที่ผลจะออกนะครับ เรื่องแรกก็คือ ตอนนี้นะครับขอให้เราสำรวจดูตัวเรานะครับว่าบัตรประชาชนของเรานั้นเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าบัตรประชาชนของเราเป็นรุ่นเก่านะครับก็คือเป็นบัตรที่ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีไมโครชิปนะครับเป็นแผ่นทองเหลืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นบัตรรุ่นเก่านะครับหรือ บัตรเรานะครับอาจจะเป็นรุ่นใหม่ก็จริงแต่ว่าบัตรนั้นจะหมดอายุในระหว่างเดือนกุมภาถึงมีนาคมนะครับอีกสองเดือนหลังจากนี้ถ้าหากว่าบัตรหมดอายุในช่วงนี้ก็ควรที่จะไปทำใหม่นะครับเพราะถ้าหากว่ามีการประกาศผลสวัสดิการแห่งรัฐขึ้นมานะครับในช่วงหลังจากนี้นะครับเราจะต้องเอาบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยไปดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เตรียมตัวนะครับบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่หมดอายุนั่นเองนี่คือเรื่องแรกอีกเรื่องนึงครับก็คือในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์นะครับทุกคนถ้าหากว่าผ่านแล้วนะครับจะต้องไปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นยังไม่พอครับทุกคนจะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนฉะนั้นขอให้เราสำรวจดูตัวเราเองครับว่าเรามีบัญชีพร้อมเพย์แบบผูกไว้กับเลขประชาชนหรือยังถ้าหากว่าใครมีบัญชีพร้อมเพย์แต่เป็นแบบผูกไว้กับเบอร์โทรอันนั้นก็ยังใช้ไม่ได้ครับให้ไปเพิ่มเติมในส่วนของการผูกไว้กับเลขประชาชนด้วยแต่ถ้าว่าใครยังไม่มีแม้กระทั่งบัญชีธนาคารเลยก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารครับธนาคารอะไรก็ได้นะครับคำว่าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนั้นหมายถึงธนาคารอะไรก็ได้ขอแค่ทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนฉะนั้นถ้าหากว่าใครยังไม่มีแม้แต่บัญชีธนาคารเลยก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารธนาคารอะไรก็ได้เมื่อเปิดบัญชีแล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนซึ่งโครงการนี้ครับถ้าหากว่าท่านจะเปิดบัญชีนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีบัญชีเนี่ยท่านสามารถเปิดบัญชีด้วยเงินศูนย์บาทได้แจ้งธนาคารไปว่าเปิดบัญชีเพื่อรองรับนะครับการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีที่ท่านจะผ่านสิทธิ์นะครับฉะนั้นแล้วก็สามารถที่จะเปิดบัญชีกรณีที่เป็นใช้เงินศูนย์บาทได้นั่นเองนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นทางเลือกครับท่านจะยังไม่ทำบัญชีพร้อมเพย์ในตอนนี้ก็ได้นะครับถ้าหากว่าท่านนะครับ ไปตรวจสอบผล แล้วผลออกมาว่าผ่านแล้วในขั้นตอนที่ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนกับธนาคารเนี่ยท่านจะไปทำบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ในช่วงของการ ยืนยันตัวตนก็ได้เนื่องจากว่าการยืนยันตัวตนนั้นท่านทำที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะทำในขั้นตอนนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนี่คือสองอย่างที่ท่านต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งคือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุแล้วก็เป็นรุ่นใหม่สองก็คือการมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนั่นเองถามว่าทำไมต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ก็เพราะว่าในการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับเราจะต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน เมื่อก่อนนี้นะครับเราใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเนี่ยสิทธิ์บัตรใบเก่านั้นสามารถที่จะไปกดเงินสดได้ในบางรายการนะครับที่ได้รับเป็นเงินสดแต่เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนมาใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนรายการที่เป็นเงินสดนั้นเราไม่สามารถเอาบัตรประชาชนไปกดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วฉะนั้นแล้วรายการไหนที่เป็นเงินสดก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแทนแต่บัญชีธนาคารนั้นต้องเป็นบัญชีธนาคารที่ทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปทำความรู้จักบัญชีพร้อมเพย์กันนะครับ บัญชีพร้อมเพย์จริงๆแล้วมันไม่ได้มีไว้เพียงแค่จะรับสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น มันมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การใช้ประโยชน์ของบัญชีพร้อมเพย์ถ้าหากว่าใครไปทำพร้อมเพย์ไว้เนี่ย ใครก็ตามที่จะโอนเงินให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้เลขบัญชีธนาคารเราเลยนะครับ รู้แค่เบอร์โทรศัพท์ของเรา หรือรู้แค่เลขประชาชนของเราก็สามารถที่จะใช้เลขนี้โอนเงินเข้าบัญชีของเราได้ เพราะว่าเราได้เอาเลขบัญชีไปผูกไว้กับเลขประชาชน หรือไปผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์แล้วนั่นเอง ฉะนั้นบัญชีพร้อมเพย์นะครับคือการอำนวยความสะดวกให้คนโอนเงินให้กันง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องรู้เลขบัญชีธนาคารนั่นเอง สมมุติว่าเราเอาบัญชีธนาคารไปผูกไว้กับโทรศัพท์นะครับกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เวลาที่ใครจะโอนเงินให้เรา เราก็แค่บอกเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ แค่นั้นคนโอนเงินให้เราเนี่ยกดแค่เบอร์โทรศัพท์เราก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีเราได้ หรือถ้าหากว่าเราเอาบัญชีธนาคารไปผูกไว้กับเลขประชาชน เราก็แค่บอกเลขประชาชนของเราให้กับคนที่จะโอนเงินให้เรานะครับ เขาก็กดแค่เลขประชาชนเราก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีเราได้นั่นเอง ฉะนั้นบัญชีพร้อมเพย์นะครับจึงใช้ประโยชน์ได้นะครับ สามารถที่ทำให้เราโอนเงินให้กันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และในอนาคตนะครับไม่ว่าภาครัฐจะช่วยเหลืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะใช้วิธีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนั่นเอง ซึ่งก็แปลว่าภาครัฐไม่จำเป็นต้องรู้เลขบัญชีเราครับ เพราะภาครัฐรู้เลขประชาชนเราอยู่แล้วเมื่อภาครัฐจะช่วยเหลืออะไรเรานะครับ โดยโอนเงินเข้าบัญชีเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรู้เลขบัญชีเราแล้วนะครับ เพราะภาครัฐรู้เลขประชาชนเราอยู่แล้ว ภาครัฐก็แค่โอนบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชน ไม่ว่าเราจะผูกไว้กับบัญชีไหนเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นบัญชีพร้อมเพย์นะครับเราทำไว้ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ ถัดไปนะครับไปดูการจ่ายเงินประกันราคาข้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มาจนถึงงวดที่ สิบหก แล้วนะครับสำหรับงวดที่ สิบหก ก็สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องถือว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ได้มีการจ่ายส่วนต่างแล้ว จะเหลือแค่ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เท่านั้นนะครับที่ยังมีการจ่ายส่วนต่างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม บาทต่อตันนะครับ ส่วนประเภทข้าวอื่นๆนั้นก็ถ้าหากว่าเป็นข้าวหอมมะลินะครับก็หมดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้ว แล้วก็ข้าวปทุมธานีข้าวเจ้าข้าวเหนียวนั้นถือว่าไม่มีส่วนต่างเนื่องจากว่าราคาอ้างอิงนั้นสูงกว่าราคาที่ประกันไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินนะครับในรอบนี้ก็ถือว่าโอนเข้าไปแล้วในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนเกษตรกรท่านใดที่อยู่ในรอบการเก็บเกี่ยวก่อนหน้านี้ แล้วยังไม่ได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะครับ ถัดไปนะครับเราไปดูความคืบหน้าของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่อยู่อาศัยนะครับ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาทกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรอรับเงินที่จะโอนเข้าบัญชีนะครับ ล่าสุดนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการแจ้งความคืบหน้าออกมานะครับ ว่าได้มีการโอนเงินไปแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่รอบแล้วนะครับ เป็นเงินกว่า ก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งในรอบต่อไปนะครับจะมีการโอนอีก สาม รอบด้วยกันก็คือครั้งที่ ห้า ครั้งที่ หก แล้วก็ครั้งที่ เจ็ด นะครับ โดยการโอนครั้งที่ ห้า นั้นนะครับจะโอนในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับก็คือโอนเมื่อวานนี้นะครับ โดยจะเป็นการโอนเงินใน เจ็ด จังหวัดก็คือชัยภูมิ เชียงราย นนทบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง แล้วก็อุทัยธานีนะครับ แล้วก็รอบต่อไปก็คือวันนี้ครับ ครั้งที่ หก นะครับ โอนวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ จะโอนให้กับอีก สิบเจ็ด จังหวัดครับ ได้แก่สุโขทัย ศรีสะเกษ อยุธยา พิจิตร ขอนแก่น อุบลราชธานี ลพบุรี ลำปาง จันทบุรี เพชรบุรี ชัยภูมิ ภูเก็ต ชัยนาท ชลบุรี พะเยา กาฬสินธุ์ แล้วก็สตูลนะครับ แล้วก็อีกรอบนึงครับ ครั้งที่ เจ็ด นะครับ จะโอนในวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ จะโอนให้กับอีก สี่ จังหวัดก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด ตาก ปทุมธานี แล้วก็นครปฐมนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ลองดูนะครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มของจังหวัดไหนก็จะมีการโอนอีก สาม รอบดังที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ สำหรับอีกส่วนหนึ่งก็คือการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ พื้นที่เสียหายนะครับของเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวพืชไร่พืชผัก แล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ อันนี้ส่วนนี้นั้นไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในลักษณะของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มีเพียงข่าวที่ออกมาว่ากำลังทยอยจ่ายเงินในแต่ละจังหวัดอยู่ แล้วก็จะจ่ายให้ครบภายในไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้เพาะปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเริ่มไปแล้วนะครับ ก็ขอเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ว่าตอนนี้นะครับการประกันรายได้ผู้เพาะปลูกมันสำปะหลังนั้นนะครับ ก็เป็นรอบของปี หกห้าทับหกหก นะครับ โดยจะมีการประกันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตันนะครับ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะต้องเป็นรอบการเพาะปลูกระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาหกสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาหกหก นะครับ โดยจะใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับที่คำนวณโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ แล้วก็มีการประกาศเกณฑ์ราคาอ้างอิงทุก หนึ่ง เดือนจำนวน สิบสอง งวดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดนะครับก็จะมีการแจ้งออกมาเรื่อยๆในแต่ละงวดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับไปดูเงินที่จะเข้าในเดือนนี้กันนะครับ ก็ต้องถือว่าบัตรสวัสดิการรัฐใบเก่านะครับจะมีเงินเข้าในเดือนนี้ ถ้าหากว่าตามแผนกำหนดการเดิมก็คือเงินเข้าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ โดยวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเงินยังเข้าตามปกติ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเงินต้นเดือนนะครับ แต่ว่าเงินเพิ่ม สองร้อย บาทนั้นจะไม่มีแล้วค่าแก๊สนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าหากว่ามกราคมยังไม่ได้ใช้เดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้ใช้อีก หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนค่าเดินทางก็คืออย่างละ ห้าร้อย ก็ยังได้ตามปกติอยู่นะครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็ยังตามปกติครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟ สามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการรัฐนะครับ ก็ยังมี สองร้อย บาทอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเงินเข้าทุกวงเงินตามปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบวงเงินที่เป็นเงิน e-money นะครับ โดยเฉพาะวงเงินทุกวันที่ สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็นเงินที่สามารถที่จะสะสมมาได้จากเงินที่แล้ว ก็ตรวจสอบนิดนึงว่ายังมีเงินวงเงินเหลือตกค้างอยู่ในบัตรหรือไม่ เนื่องจากว่าในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะสามารถใช้บัตรใบเก่าได้แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็จะเข้าบัญชีในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับเนื่องจากว่าเงินนี้นะครับปกติจะเข้าทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเองยกเว้นว่าเดือนไหนนะครับวันที่ สิบ ตรงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเลื่อนเป็นวันทำการที่เร็วขึ้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับวันที่ สิบ ก็ตรงวันทำการก็เข้าในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับเรามาดู ห้า ข้อสำหรับการป้องกันมิจฉาชีพนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับจากข่าวสารทั้งหมดนะครับจากกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับผมสรุปมาเป็น ห้า ข้อด้วยกันที่ท่านควรระมัดระวังนะครับข้อแรกก็คือว่าห้ามให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะครับทางโทรศัพท์ไม่ว่าคนที่โทรมานั้นจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามนะครับข้อสองครับห้ามกดลิงก์อะไรก็ตามที่ส่งมาทางข้อความแล้วก็ทางไลน์เด็ดขาดนะครับไม่ต้องไปสนเลยว่าเป็นลิงก์อะไรนะครับห้ามกดเด็ดขาดเลยนะครับข้อสามครับไม่มีการสมัครงานการกู้เงินหรือการลงทุนอะไรก็ตามที่ต้องโอนเงินไปเข้าบัญชีของใครก่อนฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามีการบอกว่าให้โอนเงินไปก่อนนั้นเป็นมิจฉาชีพหมดเลยนะครับข้อสี่ครับห้ามดาวน์โหลดแอปที่ไม่ได้มาจาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับเพราะว่าแอปที่มันอยู่ด้านนอกนะครับ Play Store กับ App Store เนี่ยเป็นแอปที่มิจฉาชีพนั้นสร้างขึ้นมานะครับสำหรับขโมยข้อมูลโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ข้อห้าครับเราต้องพยายามเก็บเงินในบัญชีธนาคารที่ไม่ได้มีแอปออนไลน์แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ถูกมิจฉาชีพโจรกรรมนะครับดูดเงินนั้นก็เกิดจากการที่มีแอปออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้นก็เป็น ห้า ข้อที่อยากจะแจ้งเตือนสำหรับทุกท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ฝากแชร์ให้กับคนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้หลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะเรียกนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ